ครับก็คือประเพณีบุญเดือนหกซึ่งเราก็จัดกันทั้งปีนะครับ ประเพณีแห่นาคโหดนะครับ ซึ่งก็ต่างนะครับ ซึ่งจังหวัดชัยภูมิก็มีการท่องเที่ยวเนี่ย ในหลากหลายนะฮะทั้งในเชิงธรรมชาติ ทั้งในเชิงวัฒนธรรม นะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งพวกเราก็คงจะเคยได้ยินเรื่องการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติเรื่องของ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวในช่วงเดือนสิงหา
แห่นาคโบราณ และแห่นาคโหดนะที่อำเภอภูเขียวปีนี้ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของการ
เราอนุรักษ์ไว้
เพิ่มการแสดง
ทำไมถึงโหด
นะครับ โดยเฉพาะงานแห่นาคโบราณเราเพิ่มการแสดง
ชื่อคือแห่นาคโบราณนะคะ แต่ว่าไม่ได้อนุรักษ์ไว้นะคะ
ศิลปวัฒนธรรมมากขึ้นนะครับ
ในรอบนี้นะคะ
แล้วก็มีการประกวด
อำเภอหนองตูม
ผ้าขาวม้าสิบเอ็ดสีนะผ้าขาวม้าสิบเอ็ดสีหนึ่งเดียวในโลกเหมือนกันนะครับ
ของเรา ได้อนุรักษ์ประเพณีไว้นะคะ
ส่วนแห่นาคโหด เราเพิ่มจุด
นะคะเป็นนางฟ้านะคะร่วมกับ
จุดนั่งชม นะครับจุดนั่งชมสำหรับนักท่องเที่ยว
พี่ๆน้องๆชาวตำบลหนองตูมของเรานะคะอำเภอ
อนุญาตที่จะให้นั่งแล้วก็ มีการจัดแสดงบูธสินค้า
โบราณด้านหน้านะคะนางฟ้า
ชุมชนภายในหมู่บ้านเพราะจะมีความสวยงามมากขึ้นครับ
นะคะ ลอยรอบๆนะคะเพื่อให้
แล้วโปรแกรมโปรแกรมนี่อยากให้นักท่องเที่ยวมาจะมาเตรียมมายังไงบ้างวันที่เก้าวันที่สิบ
นะคะ อันนี้เป็นการโปรย
นัก
ครับ
เหรียญนะคะ
เที่ยวมามาอย่างไรบ้าง
อ๋อ
จริงๆณวันที่แห่นาคจริงๆมีเยอะมากค่ะ
ท่าน นักเที่ยวสามารถมาตั้งแต่วันที่เก้านะครับวันที่เก้ามาถึง ภูเขียว
ถ้าท่านมีความสามารถนะคะ
ตั้งแต่เช้าท่านก็สามารถเข้าไปชม
บาง น้องๆบางคนเก็บได้เป็นสิบนะคะเก็บเป็นได้สองร้อยสามร้อยบาทนะคะ
การบวชนาคแบบโบราณ นะครับตั้งแต่ การปลงผมนาค
วันนี้เราเอามาแค่บางส่วนนะคะเป็นการโปรยนะคะ
การบายศรีสู่ขวัญนาคการผูกแขนนาค นะครับ
โปรยของพ่อนาคแม่นาคหรือเจ้านาคเองนะคะ
แล้วก็ชมขบวนแห่ช่วง บ่ายสอง
วันนี้
ของวันที่เก้านะครับแล้ววันที่สิบท่านก็
เพื่อทดแทนบุญคุณนะคะของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามานะคะด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อทดสอบความ
พัก ไอ้วันที่เก้าพักหนึ่งคืน เช้าวันที่สิบท่านก็ไปเที่ยวชมแห่นาคโหดซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานแห่นาค ครับแล้วท่านจะ
อดทนความกลั้นนะคะเพื่อจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีครอบครัวที่จะรับผิดชอบใน
จำนะครับจำท่านได้เห็นท่านจำนะครับผม
ก็สวัสดีครับ สำหรับอบต.หนองตูมนะครับบ้านโนนสะเหลาแห่นาคโหดนะครับในวันที่สิบนะครับ ก็จะ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ อยู่ในบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าในในประเทศนะครับทั้งประเทศเลยนะครับก็จะ มีการบวชแห่ก็ประมาณ วันที่สิบเวลาสิบสี่นาฬิกานะครับ ก็ จะมี หลังจากแห่นาคบวชเสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าโบสถ์ประมาณตีตีสองนะครับของคืน ของคืนวันที่สิบ นะครับ วันที่สิบเอ็ดก็จะเป็นคืนคืนของของของเข้าโบสถ์นะครับ ก็จะให้ มีในในการที่ บวชในวันนั้นนะครับก็จะมีมหรสพนะครับ สมโภชตลอดทั้งคืนนะครับ แม้กระทั่งในงานเองก็จะมีเกี่ยวกับผ้าขาวม้านะครับที่เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอภูเขียวนะครับเป็นของดีเมืองภูเขียวนะครับของชาวบ้านโนนสะเหลานะครับ แล้วก็มีผ้าขิดนะครับ และก็จะมี บริเวณของหนองตูมนะครับก็จะมีหนองตูมเป็นหนองน้ำใหญ่นะครับ ป่าไม้พ่อสอน ออนซอนผ้าขิดเพื่อพิษแห่นาคโหดครับก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ดิฉันนางวิไลวรรณ มานศิลป์นะคะนายกเทศบาลภูเขียวนะคะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะมาร่วมเที่ยวกับเรางานประเพณี แห่นาคโหดที่บ้านโนนเถลาแล้วก็ นาคโบราณที่อำเภอภูเขียวนะคะในเขตเทศบาลภูเขียวก็เริ่มแปด เก้า สองวันนะคะส่วนของท่านนายกหนองตูมวันที่สิบนะคะเชิญชวนนะคะภูเขียวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะเชิญค่ะ